วันนี้นางพาไปเก็บหอยหลอดจ้า ไปเบิงมื้อนี้น้ำลงหลายจ้าทุกคนนางก็เลยจะไปเบิงหอยเนาะจ้าเนาะว่ามันมีบ่มื้อนี้นะ บ่รู้ว่าหาดตรงที่นางจะไปนี่จะมีหลายบ่เนาะจ้าเนาะเดี๋ยวไปเจอกันอยู่หาดจ้า บรรยากาศตอนนี้ค่ะทุกคน แดดดีมาก น้ำลงเยอะมากด้วย แล้วก็อากาศดีสุดๆเลยค่ะ ดูดูดูโอ้ฝั่งนี้ค่ะทุกคน บรรยากาศดีมากวันเนี้ย ไปค่ะไปเก็บหอยกันค่ะทุกคน น้ำสวยใสมากเลยค่ะทุกคน สาหร่ายเต็มเลยนะคะทุกคน สวยงาม ตรงนั้นเป็นสะพานด้วยนะคะนู่น ชายหาดค่ะทุกคน ดูพระอาทิตย์เจิดจ้ามากเลย นี่ค่ะทุกคน หาดนางจะมาเก็บหอยจ้า เบิ่งทรายกว้างกว้างจ้าทุกคน กว้างหลายเมื่อกี้นี่นางเห็นหอยหลอดเขาพ่นน้ำออกมาด้วยนะคะ ไปจ้าไปเก็บหอยกันนางเจอของดีค่ะทุกคนโอ้ย เบิ่งนางจะให้เบิ่งจ้าว่านางเจอหยังหอยค่ะ โอ้ Oh my god โอ้โอ้ย โอ้ยเขาพ่นน้ำออกมา ตัวใหญ่เลยค่ะ ตัวใหญ่มาก เก็บจะเก็บ เก็บค่ะเก็บเก็บเก็บโอ้เขาพ่นทรายออกนะโอ้ใหญ่เลย เอาจะเอา นางก็จะเอานะคะ นี่นะจ๊ะ หอยเชลล์จ้ะทุกคนหอยเชลล์ตัวใหญ่จัง นี่ หอยจ้ะหอยนางได้ปะเนาะหอยหลอดจ้ะมื้อนี้นางคาดเก็บหอยแครงยักษ์จ้ะทุกคนตัวใหญ่มากเลย หอยแครงยักษ์ อร่อยนะคะตัวนี้อร่อย ตัวใหญ่มาก เอาลง เอาไปใส่น้ำ โอ้ ตัวหนึ่งอยู่พุ้นจ้า ตัวหนึ่งอยู่พุ้น นี่ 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 ตัวใหญ่มาก ใหญ่มากเลย ตัวใหญ่ใหญ่จ้ะทุกคน ขึ้นมาแล้วค่ะทุกคน มาแล้วค่ะทุกคน มาแล้ว มาแล้ว ตัวใหญ่มากนะจ๊ะ โอ้ ใหญ่มากเลยค่ะทุกคน ใหญ่มาก เก็บจ้ะ เก็บ เก็บจ้ะ เก็บ ตัวใหญ่ใหญ่จ้ะ ใหญ่คักใหญ่แน่จ้ะ ทุกคน มันพ่นน้ำ โอ้ เห็นบ่เนาะจ้ะ แต่ละ เอ้ย มาแล้วค่ะทุกคน มาแล้ว มาแล้ว เมื่อกี้มันพ่นน้ำใส่ขวด อันนี้เนาะ เอ๊ะ บ่เห็น <laughs> มาแล้วจ้ะ มาแล้ว ต้องมายืนอยู่ข้างนี้ถึงจะเห็นเขา มาแล้วค่ะ เอ้า ขึ้นมาบ่ เดี๋ยว มาแล้วจ้า มาแล้ว มาแล้ว ตัวใหญ่มากเลยค่ะทุกคน ดูเท่าฝ่ามือหนูเลย นู่น เท่านี้เลยค่ะ อู้ <laughs> จ้ะ พ่นน้ำปุ๊บๆ ขึ้นมา โอ๊ย ขวดนั่นก็เปียกเบิด มาแล้วจ้ามาแล้วมาแล้ว อุ๊บมาเลย โอ้โห ตัวใหญ่มากตัวนั้นก็จะโผล่มาแล้วค่ะทุกคน มาแล้วมาแล้ว มาขึ้นมา ปุ๊บปุ๊บ อุ้ยมีกุ้งน้อยด้วย มาแล้วค่ะ มาแล้วมาแล้ว โอ้ โอ้ มาแล้ว ตัวใหญ่มาก เยอะมากค่ะทุกคนนี่จ้ามาแล้วมาแล้ว เปิดกล้องมาทัน <laughs> เปิดกล้องมาทันจ้ะทุกคน โอ้ยเกลือนั่นคือว่า ติดใจ <laughs> เออ มายัง สิได้ซื้อขวดใหม่จ้ะนี่ เขาสิพ่น โอ้ย <laughs> สิได้โทรบอกอายเอาขวดใหม่มาให้ ไปแล้วค่ะ เขามุดไปที่อื่นแล้ว ไปแล้ว น่าจะไปไกลแล้ว <laughs> เขายังไม่ได้ขึ้นมาอยู่จ้ะแต่นั้น ป้าจะบอกว่าแน่นค่ะคุณจ้าขึ้นมาแล้วตัวหนึ่งที่พูน เห็นไหมเอ่ย เห็นปะจ้าขึ้นมาแล้วตัวนั้น เออน้องจะเอาตัวนี้ ตัวนี้นางก็จะเอา <laughs> ตัวนั้นก็ขึ้นมาแล้ว เลยสิลงไปก่อนนางจ้าทุกคน อ้า บ่มีคนถือกล้องให้เนาะจ้า มาแล้ว <laughs> มาแล้วจ้าทุกคน เห็นบ่ โอ้ <laughs> โอ้ มาแล้วนะคะ นี่นะจ๊ะ พู้น พ่นน้ำบุบๆอยู่จ้าทุกคน พู้นจ้า ตัวใหญ่ เขาโผล่มาเองนะคะทุกคน นี่เห็นไหม ไหนล่ะ นี่ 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 จับค่ะทุกคน จับ <laughs> เป็นความท้าทายมาก เขาขึ้นมาเอง Oh my god <laughs> มันแน่นแน่นจ้าทุกคน แน่นคัก โอ้โห นี่จ้าเบิ่ง แน่นแน่นเลยจ้า ดึง โอ้ ขึ้นมาลูก <laughs> เบิ่งจ้าเบิ่ง เออ มาแล้วจ้า จ้าทุกคน โอ้ ตัวใหญ่มาก เข้าถุงค่ะ เข้าถุง นี่ตัวหนึ่งจ้าทุกคน เห็นไหม เห็นเขาไหม <laughs> โอ้ย ตัวหนึ่งคนนั้นข้างหลังนะจ้ะ นี่จ้าตัวหนึ่ง นี่ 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 ตัวใหญ่มากค่ะทุกคน ยังใหญ่อ่ะ โอ้นะ อยากดึงสองมือเด้จ้ะ จะดึงเอาสองมือ มาแล้ว ตัวใหญ่มาก โอ้ ตัวนั้นพ่นน้ำขึ้นจ้ะทุกคน ตรงนี้ พ่นน้ำขึ้นเมื่อกี้นี่ โอ้ย หลายหลายจ้ะ หลายคักพุ้น ป๊าดโถ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วจ้ะ มาแล้ว อย่ารอนาน อย่ารอนานค่ะทุกคน มันเก็บมันยังจ้ะ ตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่คักใหญ่แน่จ้ะทุกคน นางหยอดน้ำไว้ เกลือนางหมดจ้ะ นางก็ใส่วิธี มาแล้วค่ะ มาแล้ว นี่ โอ้ พู้น ขึ้นมาหลายแล้วจ้าทุกคน ขึ้นหลายแล้ว นางบ่ต้องหยอดยาก เออ นางไปเอาตัวนี้กัน มันจ้า โอ้ <laughs> มันแน่นจ้าทุกคน แน่นแน่น พู้นอีกตัวหนึ่ง จ้า โอ้ แน่นคัก แน่นคักแน่นแน่จ้ะทุกคน เอ้า <laughs> เนี่ย นางไปเอา ถือถุงไปนำก่อนจ้า ปิดปากเขา นี่บ่มีหมู่เก็บจ้าทุกคน เก็บอยู่ผู้เดียว ฟินอยู่ผู้เดียว เมื่อกี้นี่เขาเจ้าก็มาเก็บบักหอยจ้า เก็บเอาหอยแครง นางก็ฟินอยู่ผู้เดียว จ้ะ นั่นก็ เกลือนางหมด บ่แม่นหยังดอก <laughs> เกลือนางหมดจ้ะทุกคน มาแล้ว มาแล้ว เอ้า มาแล้วค่ะ มาแล้ว ขึ้นมา อึ๊บ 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 <laughs> เกลือนางหมด <laughs> นางก็หาเอาตามจังซี่ล่ะจ้า หม่องยามเขาขึ้นมาเนาะจ้าเนาะ บางอันก็สิเอายากจักหน่อย เพราะว่า โอ้ ขึ้นมาอีก มาแล้วจ้าทุกคน อีกตัวนั้น เห็นไหมเอ่ย อุ๊บ อุ๊บ เดี๋ยว อุ๊ พ่นอย่างแรงเลยนะ สนุกเก็บอยู่ผู้เดียวจ้า นางเก็บอยู่ผู้เดียวมื้อนี้ มีหมู่เก็บ โอ้ ตัวนั้นพ่นขึ้น พ่นขึ้น <laughs> นางอยากไปเอาตัวพ่น <laughs> โอ้ย หลายแฮงจ้ะ มาแล้ว มาแล้วค่ะทุกคน ขึ้นมาค่ะ ให้เขาขึ้นมา เอามาแล้วนู่น นี่ อันที่นางนั่นไว้จ้า มันขึ้นมาเอง ว่านั่นขึ้นมาเองดอก นางหยอดนั่นไว้ อ้าว แบตนางก็จะหมด แบตหนูหมดแล้วจ้าทุกคน หยอดไว้ หยอดไว้ มาแล้วค่ะ มาแล้ว สวยงามมาก โอ้ มาแล้ว เยอะมาก โอ้ แบตนางก็จะหมดจ้า แบตนางเบิดแล้วจ้าทุกคน เกลือนางก็หมด <laughs> จ้า อีกตัวหนึ่งมาแล้ว นี่ ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากค่ะทุกคน น้ำกำลังขึ้นเลย ใส่ถุงจ้ะ จ้าทุกคน อู้ เยอะมาก ยังได้หลายอยู่จ้ามื้อนี้ บ่มีหมู่เก็บ เกลือนางก็หมดจ้า เกลือหมด ได้บ่หลายจ้า ไปค่ะทุกคน นางพากลับแล้ว นางได้บ่หลาย นางได้ถุงหนึ่ง <laughs> นางเอาถุงมาจ้ะทุกคน ฝั่งนั้นเขาเจ้าขึ้นแล้ว พู้น อันนี้จ้ะ นางพอแล้วมื้อนี้ มันหนาว <laughs> มันหนาวจ้ะทุกคน มันหนาวหนาว ลมพร้อมบ่จ้า มื้อนี้ลมพร้อม เกลือนางก็หมด นางก็เลยบ่ได้หลายเนาะจ้า อันได้พอกินละจ้าทุกคน นางบ่ได้เก็บเอาหลายจ้าทุกคน นางเก็บหอยเรียบร้อยแล้ว อ้ายมาฮับ ก็เลยพาแวะนั่งร้านอาหารแป๊บหนึ่งจ้ะ จิบเย็นๆนะคะทุกคน ซุ้มเขาน่ารักมากเลย ซุ้มเด็กน้อยพร้อม ให้เบิ่งบรรยากาศข้างนอกจ้ะ